คุณสมบัติของสัตว์โลก เกิดขึ้นมาก็กิน ขับถ่าย แพร่พันธุ์ ก็ต้องสุดท้าย adapt apply คือต้องปรับตัวอย่างเดียวเท่านั้น จบไหมครับ ใครที่รู้ทัน before and after ลุงก็ว่า ต้องปรับตัวอย่างเดียวครับท่าน ใช้หู ตา จมูก ลิ้น รสชาติอาหารหวานเปรี้ยว กายสัมผัส ก็ต้องใช้อายตนะห้า มาเป็นตัวกลั่นตัวกรอง แล้วก็มุ่งเข้าไปสู่คำว่า mentality เหรอ mentalism เหรอ ใจครับท่าน อ๋อ ใจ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  5 บวก 1อ๋ออายตนะ5 บวก 1ถอนแล้วเหลือใจอย่างเดียว ถ้าใจสงบ ก็จะพบกับสมาธิที่มั่นคง เมื่อสมาธิมั่นคง จะดำรงความนิ่ง ของที่เขาว่าจิต แล้วจะพิชิต emptiness คือความว่าง เขาจะเรียกว่า the God ก็โอเคนะ หรือจะเรียกว่าพระธรรม ที่พระพุทธเจ้าค้นพบ อ๋อ The God กับพระธรรม อ๋อเขาเข้าใจได้ ย้ำ ถ้าใจสงบจะพบกับสมาธิที่มั่นคง ถ้าสมาธิมั่นคงจะดำรงความนิ่งของจิต ย้ำคำว่านิ่ง ไปหลับตาดูซิ ย้ำคำว่านิ่ง สุดเสียงคำว่านิ่ง นิ่งของจิต แล้วจะพิชิต emptiness ความว่างโดยอัตโนมัติ อยู่ไหน อยู่ไหน อ๋อ อยู่ในตัวของทุกๆคน ทุกท่าน ย้ำ อยู่ในตัวของทุกๆคน ทุกท่าน เพียงแต่ให้รู้ว่าเราคือใคร ลูกใครหลานใคร สามีใครภรรยาเมียใคร ญาติโกโหติกาพงศาคณาญาติ ย้ำ เพียงแต่รู้ว่าให้รู้ว่าตัวเราตัวเราเข้าใจตัวเราเห็นตัวเรา จนหมดตัวตนของตัวเราเอง จึงจะรู้ว่า emptiness the God เป็นจังไดเด้อสิบอกให้ ย้ำอยู่ในตัวของทุกคนทุกท่าน จบข่าวครับผม